อืมอีน้อยสิแกงหน่อไม้บ่แลง <laughs> อีน้อยไป
ย่าเฮ็ดหยัง กินข้าวบ่
ได้เราเรียกเก็ดข้าวเรียกกันกากข้าวออกข้าวสาร ได้หลายหม้อเลยเนาะ
เออ ก็เฮ็ดหม้อเดียวจะเฮ็ดหยังหลายหม้อแท้
บ่ได้หลายอยู่ซั่นดอก
เออเออ
หม้อเออน่ะ บานมีดบาดมือ <laughs> บานมีดบาดมืออีน้อย
ฝนตกแกงหน่อไม้
อืม ยังยังหลายเด้อเดี๋ยวนี้
บ่งานฝนเนาะ
อืมขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ เบิดบ่เป็น ว่าปลาเฮาติมันนั่น สงสัยมันสิมันสิเฒ่าวะ ลอยองลององลองหมาคาบขึ้นมากินเบิดละปลา ปลานิล น้องเอ้ยปลานิลนั่นเลี้ยงไว้ก็บ่ทันได้ค่อยกินจักเที่ย
ได้กินอยู่สามเที่ยเลี้ยงอยู่สามปี
<laughs> ห้าปี
สองปี
ห้าปีแล้ว
บอก
ห้าแล้วเด้
เออแม่นตักยาวให้ได้ไปเนาะ
อืม ฮะ
ห้าปีแล้วได้กินปลาอยู่สามเที่ย
ปีไก่
ตายหมดล่ะ
ปีไก่ปลาดุกก็ออก
มีปลาตาย
ไปก็มันก็ตามอายุขัยมันละเฮาก็เลี้ยงมัน เพราะว่าปลานิลมันอายุสั้นมันอายุบ่อนคือคือปลาคาร์ฟเด้ปลาคาร์ฟเป็น ปลาคาร์ฟได้เป็นสิบยี่สิบปีพุ่นเด้ เขาว่าสูงสุดร้อยปีได้ปลาคาร์ฟน่ะ ถ้าเบิ่งมันสิได้หลายบ่
ได้บ้าง
หึ
ได้บ้างอย่างนี้
บ่บ่แม่นยาย เบิ่งเด้อหน่อไม้ปีนี้เด้อ เห็นละเห็นแล้วหน่อไม้ส้มยายเฮ็ดไว้
เฮ็ดหลายปลูกแล้ว
หลายขวดเลยเนาะ
ฝุ่นติ่มมันนั่นมั้ง
แต่
ฝุ่น
พุ่นน่ะ นี่ยายเฮ็ดไว้พี่น้อง หน่อไม้ส้ม บ่อึดกินแล้วบัดนี้ หน่อไม้บ่อึดแล้วพี่น้องเออหน่อไม้ดอง
ไม่ดอง
หน่อไม้ส้มนั่นล่ะ
มันบ่ได้มีแค่ตรงนี้
อืม
ขนาดนี้ก็ยังสิเต็มหม้อแล้ว
เออ
ขนาดบ่ได้ใส่หยังหลายเด้นี่
อืมได้หลายคักเด้อนี่ ได้หลายคักนี่นี่ อีน้อยแกงหน่อไม้ได้หลายคักมื้อนี้
มาเอาไปกินเด้อผู้ใดก็ได้
อืม โอ้ยมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บ
อืม
แซ่บนำกันครับพี่น้อง
อืมมามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ด
ใส่หลายอย่าง
อืม
ใส่เห็ดหูหนูเห็ดขอนบักอือ บักแข้ง
อืม
แล้วก็ปลาหมึก ลงตัว แล้วมันจะจ่อย
แกงหน่อไม้ฮ้อนพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนเด้อ